สวัสดีครับมื้อนี้ก็พบปะกับหนุ่มสกลคนระยองอีกแล้วนะครับเนาะ <laughs> ว่าจะเป็นมื้อนี้ก็สิมาเฮ็ดเมนูคือเก่านะครับ เฮ็ดหมูกระทะหมูกระทะของแท้เลยครับบ่มีอย่างอื่นเจือปนเลยนะครับเนาะมีแต่หมูกับผักกับเส้นอย่างที่มีเพิ่มเติมก็สิเป็นลูกชิ้นเนาะครับเนาะวัตถุดิบอุปกรณ์หนุ่มสกลคนระยองก็ได้เตรียมไว้แล้วนะครับเนาะเต็มกะละมังครับบ่ว่าหนึ่งสิเป็น หมูสามชั้นบวกเนื้อเนาะครับเนาะ เขาบ่เอาปลาหมึกบ่เอาทะเลไทยเลยครับก็สิมีลูกชิ้นเท่านั้นอย่างอันนั้นก็ได้ ต่อมาก็สิเป็นวุ้นเส้นเนาะครับสิเป็น โหระพานะครับเนาะเออคือสิเป็น ขึ้นฉ่ายเอาความหอมจักหน่อยนะครับเนาะว่าจะเป็น กะหล่ำครับเดี๋ยว ร่างกายบ่แข็งแรงครับอย่าลืมนะครับคุณน้องๆหนูๆอย่าลืมกินผักนะครับเนาะ นะเฮามาทำกันซอยกันเลยนะครับเนาะ เอาละบาทนี่ หมูเฮากันมาแล้วครับหมูสามชั้นนะครับเนาะซื้อมาเลยสามชั้น บ่ต้องใส่หลายครับ กินคนสองคนนี่ครึ่งโลก็เหลือเฟือแล้วนะครับเนาะทำการซอยกันเลยครับ นี่ครับ นี่ครับ ซอยครับ บางๆมักบางมักหนาก็แล้วแต่เนาะครับเนาะ เอาตามใจที่เฮามักเลยครับ นี่ซอยไป ซอยจนเบิดพุ่นละครับ ซอยไปเลย รับรองแซ่บ นี่นะครับ มาฮอดตอนนี้เฮาก็ทำการซอยหมูเสร็จแล้วนะครับเนาะนี่หมูที่เฮาซอยไว้นะครับนี่หมูสามชั้นนะครับนี่ มักหนาแต่ว่านุ่มสกลนี่มักหนาหนาครับมันยังแซ่บนุ่มนะบ่มัก บ่ค่อยมักกรอบปานใดเนาะครับเนาะ สำหรับ เนื้อนะครับเนื้อนี่ เฮาสิใส่เนื้ออัน ขาหลังนะครับเนื้อสะโพก นี่ครับ บ่ต้องใส่หลายครับเอาพอประมาณครับแต่ว่าหนุ่มสกลซื้อมาเครื่องโลอาจจะบ่ใส่เบิดก็ได้ครับ เอามาซอยกันเลยนะครับเนาะ นี่ ก่อนหนึ่งครับ มันจะมีอันเส้นไผเส้นมันนี่ดอกเข้ากับกรีดไปตามเส้นนะครับโอ้มีดกับเขาคัก อย่าบาดมือเด้อ มันจะเป็นซีกไผซีกมันอยู่ดอกครับเนื้อนี่ ซอยเลยครับมักตอนใหญ่บ่ มักตอนสำนีเนาะพอดี ตอนสากลเลยนะนี่ตอนจากล่างเลยนะนี่หนุ่มสกลนี่ซอยให้เบิ่งนี่นะครับเนาะ นี่ การเฮ็ดหมูกระทะมันต้องเริ่มจากการซอยเลยครับบ่แม่นถือเงินยางเข้าร้านครับ มันบ่แม่นอ่ะมันบ่แม่นหนุ่มสกลครับ นี่ที่ได้ครับใส่ไปเลย ซอย ตอนหนาตอนบางสลับกันไปครับแล้วแต่ผู้มัก นี่นะครับเนาะซอยไปจนกว่าสิ พอนะครับเนาะจนกว่าสิเสร็จเดี๋ยวซอยไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เอาละเนาะครับเราก็ได้ซอยทั้งหมูสามชั้นแล้วก็ หมูเนื้อหมูเนาะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเนาะ เราก็ ต่อไปนี้เราก็จะทำการปาดผักนะครับเนาะปาดผักเลยนะครับผักของเราก็สิมีกระหล่ำนะครับ ทำการปาดเลยครับ นี่ ปาดเลยครับ เออ ครับ เอาเครื่องหนึ่งก็พอนะครับไม่ค่อยมักผักปานใด ซอยเลยครับ นี่ครับ อย่าไปยากครับอย่าไปยากซ้ำซอยผักนี่ เดี๋ยวเราค่อยแยกออกที่หลังนะครับ แยกออกที่หลังค่อยเอาไปทำการล้างน้ำเกลือนะครับ เพื่ออนามัยและความสะอาดของเราความสะอาดบ่แม่นความสะอาดโอ้ยเนาะ แยกผักเลยนะครับเนาะ นี่ครับ ต่อมาเป็นผักขึ้นฉ่ายนะครับเนาะใส่เลย ต่อไปก็สิเป็นผักโหระพานะครับเนาะงามๆเลยนี่ หอมมากเลย เด็ดเลยนะครับเด็ดใส่น้ำหมูมันเลย ครับต่อไปเราก็สิไปมักหมูกันเลยนะครับนะครับ เรามาหอนวิธีการมักหมูกันแล้วนะครับเนาะสูตรของหนุ่มสกล มักหมูกระทะ บ่ต้องใส่รสดีครับใส่ข้างนอกก่อนเลยครับเดี๋ยวมันจะละลายบีลงใส่เลยครับ ว่าใส่รสดีนี่มัน บ่กลมกล่อมนะครับ ครับปึ๊บ ตอนที่สองกับผงชูรสครับรสดีกันยังบ่ได้ผงชูรสที่เราแหละ ใส่ไปเลยครับผงชูรสใส่หลายแซ่บหลาย ปึ๊บ ต่อไปก็คือซอสปรุงรสนะครับใส่เลย เพื่อความนัว ก็สิเป็นซอสหอยนางรม จวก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  ครับมันจะแซ่บน้ำตัวนี้นะครับ ซอสปรุงรสก็ยังบ่แล้วซีอิ๊วขาวก็ครับซีอิ๊วขาวก็ใส่ครับ ไป ไป เป็น ไข่นะครับใส่ไข่น้ำสูตรของนมสกลฟึบ เดี๋ยวจะ เดี๋ยวแต่นะครับแต่ว่านมสกล มักข้นๆใส่สองหน่วยเลยครับ นี่หน่วยที่สอง ต่อไปก็สิเป็นเอ่อ นั่นนะครับน้ำกระเทียมดองครับน้ำกระเทียมดอง ใส่เพื่อความหวาน ต้องใส่หลายครับ ปึ๊บ ขอนมสกลขออนุญาตใส่มือเลยนะครับมันจังสิได้เข้าน้ำเข้าเนื้อเนาะคั่นเลยครับ ไม่ต้องอิหยังมากมายครับเพราะว่าหมูกระทะของเรากินกับน้ำจิ้มอยู่แล้วครับ ทำการขยำขยำเข้ากันนะครับเนาะ นี่นะครับเราก็ทำการปรุงแล้วเรียบร้อย ทิ้งไว้ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีนะครับเนาะ